ที่เห็นทั้ง3ตัวเนี่ยนะคะไม่ใช่ AI แล้วก็ไม่สามารถไปจับให้เขานั่งท่านี้ได้เหมือนกันให้หมดทั้ง3ตัวนะคะเพราะว่าพี่น้องจะทราบดีว่าน้องๆกลุ่มนี้เป็นน้องแมวที่ถูกดักจับแล้วก็ถูกช่วยเหลือมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองนะคะก็ไม่สามารถที่จะไปจับให้เขานอนท่านี้ได้ก็เป็นความบังเอิญมากๆเลยนะคะที่น้องทั้ง3ตัวเนี่ยก็วิ่งหนีไปตัวแล้วนะคะก็คือน้องลูกดาวนะคะนอนท่าเดียวกันหมดแล้วก็ตาขวางมากๆนะคะ <laughs> แล้วก็ความดุเนี่ยไม่ลดละลงเลยนะคะแล้วก็ยังโหดร้ายกับผู้กองมากถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเขามานะคะถึงแม้ว่าจะผ่านไปหลายเดือนแล้วแล้วก็ยกบ้านหลังนี้ให้ทั้งหลังแล้วเนี่ยนะคะอยู่กันไปเลยนะคะแล้วก็ ยังดูตาขวางนะคะดูตาขวางมากสำหรับน้องทั้ง3ตัวเนี่ยพอรวมกลุ่มกันเนี่ยผู้กองจะแยกออกว่าใครคือลูกดาวและใครคือแม่ทรายแก้วใครคือพ่อปลาดุกนะคะเพราะว่าพ่อปลาดุกเนี่ยตัวใหญ่สุด
เลย ไม่ดุไม่ดุอ่ะเราพอคนหนึ่งดุคนหนึ่งก็จะตามกัน โอเค
เห็นว่าขนาดเอาอาหารมาให้เนี่ยถืออาหารมาให้ถือชามข้าวชามไก่ต้มมาให้นะคะก็ขู่แบบนี้ตลอดทุกครั้งที่ผ่านมานะคะก็พี่น้องก็จะได้เห็นกันนะคะแล้วพอวางอาหารไว้เนี่ยนะคะก็ต้อง
นี่เอานี่ไหมนี่เอาอาหารมาให้เอาไหม
ทิ้งเวลาให้ผู้กองเนี่ยเดินออกจากบ้านที่เขาอยู่ไปสักพักใหญ่ๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเห็นเขาเนี่ยมานั่งกินอาหารก็ต้องแอบดูถึงจะได้เห็นนะคะก็ดุมากดุจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะดุไปถึงเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้กองเนี่ยทำผิดอะไรนักหนานะคะ <laughs> ถึงว่าไม่ให้อภัยกันเลยนะคะก็คงจะโกรธที่ไปดักจับมาถ้าไม่ดักจับมาป่านเนี้ยน่าจะถูกวางยาเบื่อหรือว่าถูกเขา ดักจับเอาไปทิ้งที่อื่นนะคะดักจับเนี่ยผู้กองคิดว่าเขาคงไม่ทำหรอกนะคะเพราะว่าดุขนาดนี้แล้วเขาเคยถูกดักจับมาแล้วรอบหนึ่งสำหรับแม่ทรายแก้วเนี่ยถูกแม่บ้านเนี่ยถูกสั่งให้จับใส่กระสอบไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่ากัดแม่บ้านแล้วก็หลุดจากกระสอบมาได้ก็เลยรอดตายนะคะสำหรับแม่ทรายแก้วนะคะแล้วก็ วันนี้ผู้กองจะเข้ามาเช็ดกระจกเนี่ยให้ใสๆสักหน่อยในเวลาที่แอบถ่ายเขาเนี่ยผู้กองเนี่ยค่อนข้างหาเวลา ค่อนข้างยากมากๆแค่ตักทรายให้อาหารทำความสะอาดถูพื้นเนี่ยก็แต่ละวันเนี่ยก็หมดเวลาไปวันๆหนึ่งแล้ววันนี้ก็ตั้งใจหลายรอบมากแล้วว่าจะต้องเช็ดกระจกบ้านหลังนี้ให้ใสสักทีเพื่อจะได้มองเห็นเขาได้ใสๆนะคะวันนี้ก็ได้ทำสำเร็จแล้วอาจจะไม่ได้ใสกิ้งนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้กองไม่ใช่คนเรียบร้อยไม่ใช่คนเนียบอะไรมากนักนะคะแต่ว่าเป็นคนที่ทำอะไรเร็วๆนะคะอาจจะไม่ค่อยมีความเรียบร้อยมากนักแต่วันนี้ก็ได้เช็ดกระจกให้แล้วนะคะแล้วก็เอาอาหารมาให้แล้วมาแอบส่องดูเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยลงมากินอาหารนะคะแล้วนี่แอบส่องทางประตูหน้าบ้านนะคะเขาก็ยังคงใช้ชีวิตของเขาอยู่นั่นแหละแล้วก็อาหารเนี่ยก็หมดแล้วนะคะแล้วก็เวลาที่เขาอยู่กันเนี่ยบ้านจะรกมากแล้วก็จะค่อนข้างทำบ้านวุ่นวายกันทีเดียวคุยกระบะทรายเนี่ยก็กระเด็นไปถึงไหนๆนะคะเป็นวิสัยของเขาทั้ง3ตัวที่เหลืออยู่นะคะทั้งส่วนน้องๆที่จากไปเนี่ยผู้กองก็พี่น้องก็ได้เห็นแล้วผู้กองพยายาม พาทุกตัวเนี่ยหาหมอแล้วก็สู้ที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเคยเป็นแมวจรกันมาก่อนเนี่ยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยความอดอยากถูกทุบตี ถูกไล่ตี ถูกทำร้าย ถูกอะไรมาบ้างก็ไม่ทราบนะคะ พื้นหลังของเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อจิตใจ ต่อสภาพร่างกายที่ถึงแม้ว่าณวันนี้จะได้มาอยู่ที่สบายแล้วเนี่ยก็ยังลำบากอยู่ส่วนตัวนี้นะคะ น้องสบายนะคะ ก็เป็นผลพวงจากที่เมื่อวานคลิปเมื่อวานที่ผู้กองเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดตราดนะคะ เพื่อไปงานแต่งงานเพื่อน แล้วน้องโลมาอยู่บ้านเนี่ยนะคะ ก็โชคดีมากที่น้องโลมาเนี่ยสังเกตเห็นว่าน้องสบายเนี่ยอยู่ๆก็นอนแน่นิ่งไปเลยนะคะ น้องโลมาก็รีบพาใส่เป้ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์กันไป2คน2ตัวกับแมวเนี่ยนะคะ ไปส่งโรงพยาบาล จริงๆแล้วน้องสบายเนี่ยหยุดหายใจไปแล้วนะคะ คุณหมอเล่าให้ฟังบอกว่า พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอน้องโลมาก็ไม่กล้าบอกคุณหมอ เพราะว่าไม่ค่อยเคยไปโรงพยาบาลเท่าไหร่ไม่เหมือนผู้กองนะคะ ก็อาจจะไม่รู้อาการของน้องสบายด้วย ก็ยังนิ่งๆอยู่แต่พอดีช่วงที่เอาไปชั่งน้ำหนักเนี่ยคุณหมอสังเกตเห็นว่าตัวอ่อนตัวแบบไม่ไหวแล้ว คุณหมอก็รีบเอาเข้าห้องเลยนะคะ แล้วก็ปั๊มหัวใจกันขึ้นมา น้องสบายเนี่ยหยุดหายใจไปแล้ว โรคที่น้องสบายเป็นเนี่ยเรียกว่าโรคไตวายเฉียบพลันนะคะ แล้วก็โชคดีมากที่คุณหมอสังเกตอาการปุ๊บปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยก็คลำดูในกระเพาะปัสสาวะเนี่ย คือเหมือนเขาเนี่ยน่าจะมีอาการแบบฉี่ไม่ออก ซึ่งผู้กองเนี่ยไม่สามารถสังเกตเห็นได้เพราะว่าน้องแมวที่บ้านเยอะแล้วก็หลายตัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุณหมอก็สวนเอาฉี่ออกมา ในกระเพาะฉี่เนี่ยมีแต่น้ำฉี่ผสมเลือดหมดเลยนะคะ น้องสบายเนี่ยอยู่โรงพยาบาลมา3วันแล้ว แล้วผู้กองไปเยี่ยมทุกวัน อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ พอไปถึงเนี่ยก็จะอ้อนแล้วก็ ถ้าคุยกันนานเนี่ยก็คือจะพยายามจะตะกายกรงออกมาเพื่อจะกลับบ้านนะคะ ก็เลยต้องรีบปิดกรง
<laughs> นายแม่ดูคิดถึงแม่ใช่ไหมคิดถึงบ้านแล้วใช่ไหมลูกคิดถึงบ้านเรา เดี๋ยวกลับบ้านนะลูก โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกโอ้ คิดถึงแม่จังคิดถึงแม่จัง ได้เอากลับเข้าไปออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้กลับเข้าไปกลับเข้าไปเดี๋ยวสายอะไรหลุดหมดลูก โอเคโอเคพอละพอละ พอแล้ว <laughs> พอแล้วสบายเอากลับเข้าไปกลับเข้าไปกลับเข้าไปเร็วๆโอ้ยนอนนอนเหมือนเดิมนอนเหมือนเดิมนะนอนเหมือนเดิม อย่าดื้อ
เรื่องของน้องสบายก็มาเรื่องของแม่แคมป์นะคะ แม่หมาตัวนี้นะคะ ที่ผู้กองเคยให้อาหารเขาเรื่อยมานะคะ ตั้งแต่ลูกเนี่ยยังเพิ่งคลอดนะคะ ก็ 2-3 เดือนผ่านไปแล้วจนลูกอ่ะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่คือลูกตัวหนึ่งของแม่แคมป์นะคะ ที่ดูแล้วพิการตั้งแต่เล็กๆนะคะ แต่ว่าพอเขาเริ่มโตมาแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเขาสามารถ เดินได้วิ่งได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะ นี่คือเหตุการณ์ตอนเล็กๆที่ผู้กองเจอเขานะคะ แล้ววันแรกที่ได้เห็นลูกตัวแรกของแม่แคมป์เนี่ยก็คือวันนี้ แล้วผู้กองก็ไม่ได้ตามไปดูนะคะ เพราะว่า พยายามประกาศหาบ้านให้แม่แคมป์กับลูกๆนะคะ แต่ก็ไม่มีท่านใดติดต่อมาเลย แล้วตัวผู้กองเองเนี่ยที่บ้านเนี่ยมีพื้นที่แค่ 120 ตารางวาเองทั้งหมาแมวตอนนี้ก็ 78 ตัวแล้ว แล้วก็น้องหมาอีก 8 ตัวนะคะ ก็เรียกว่าแน่นมากไปแล้วที่จะรับทั้งคอกเนี่ยเข้าไปอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งพยายามประกาศหาบ้านก็ไม่สามารถหาได้ แล้วน้องหมาตัวเมื่อกี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเวลาที่ผู้กองเอาอาหารมาให้เนี่ยจะมีของมาฝากผู้กองอยู่ตลอดนะคะ บางทีก็ทำให้ตกใจเหมือนกันแล้วก็นี่คือวันที่ผู้กองตามหาน้องจินนี่ที่หายออกจากบ้านไป 17 วันเนี่ย ก็เลยทำให้ไปเจอที่ซ่อนตัวของแม่แคมป์นะคะ ซึ่งแม่แคมป์เนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วพอดีตรงนั้นนะผู้กองไม่ทราบว่าเขาถูกไล่หรือว่าเขาย้ายกันมาเองนะคะ เขาก็มาหาที่ตรงเนี้ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่กันตรงเนี้ยมาพักใหญ่ แล้วพอผู้กองรู้ที่ซ่อนเนี่ยก็เอาอาหารมาให้เขาแบบนี้เรื่อยมานะคะ
เมื่อคืนกินอาหารเม็ดเช้ากินข้าว อ่ะโอเคครับลูกอ่ะมาทางนี้ครับมาแบ่งๆกัน อ่ะมา อ่ะ <laughs> มาลูกมา
ว่าวันนี้เราเห็นลูกแม่แคมป์ครบทั้ง 5 ตัวนะคะ แล้วก็ผู้กองก็ไม่คิดว่าหลายเดือนประมาณสัก 3 เดือนแล้วลูกๆของแม่แคมป์อายุประมาณนี้นะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยผู้กองตามหาแม่แคมป์ไม่เจอ ตามหาแม่แคมป์ไม่เจอ ตามหาลูกแม่แคมป์ก็ไม่เจอนะคะ แล้วก็พยายามขับเข้าไปในแคมป์คนงานนะคะ ไปตะโกนเรียกนะคะ ก็ปรากฏว่าพยายามที่จะตามหาแล้วก็พยายามสอบถามคนในหมู่บ้าน ซึ่งคนในหมู่บ้านผู้กองเนี่ยแล้วจริงๆแล้วเป็นคนรักสัตว์กันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แม้แต่เพื่อนบ้านผู้กองที่เอาแม่แดงสุริยาไปเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านเพชรนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็ให้อาหารแม่แคมป์อยู่เหมือนกัน ให้เป็นอาหารเม็ดอะไรแบบนี้นะคะนั่นเป็นวันสุดท้ายที่ผู้กองได้เจอแม่แคมป์นะคะ วันหนึ่งผู้กองเยี่ยมน้องเลเสร็จเนี่ยพอดึกๆเนี่ยก็เลี้ยวรถเข้าบ้านเข้าซอยบ้านมาก็เจอแม่แคมป์เนี่ยวิ่งไล่กวดรถสุดชีวิตเลย ก็แสดงว่าคงจะหิวมาก แล้วในรถเนี่ยก็จะมีอาหารเม็ดเนี่ยที่พี่น้องส่งกันมาเป็นถุงบ้างถ้าไม่เป็นถุงแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกระสอบมาเนี่ยราคาอาจจะประหยัดกว่าซื้อเป็นถุงแบบนี้ ผู้กองก็จะแบ่งใส่ถุงมาอยู่แล้วติดรถไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วพอวันนี้หลังจากที่ให้อาหารแม่แคมป์แล้วเนี่ย พอวันรุ่งขึ้นต่อมาเนี่ยนะคะ ผู้กองพอดีช่วงนั้นน่ะยุ่งๆกับเรื่องน้องเลด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วผ่านเข้าออกทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยก็จะมองหาเขาอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เจอเขาเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ ก็พยายามขับเข้าไปในแคมป์คนงาน ถามเพื่อนบ้านบ้าง ถามชาวบ้านที่เคยไปให้อาหารเขาบ้างนะคะ ทุกคนก็ อย่างเพื่อนบ้านผู้กองเนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะเป็นหมาดำจะถูกคนงานเอาไปกินหรือเปล่านะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยก็เถียงว่าตอนที่ผู้กองตามหาน้องจินนี่ในแคมป์คนงานเนี่ยมีน้องหมาดำเยอะแยะเลย ถ้าเขากินหมาดำจริงๆเนี่ยป่านนี้น้องพวกนั้นคงไม่เหลือแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งที่ผู้กองเห็นกลุ่มน้องตัวหมาสีขาวกับน้องหมาอ้วนๆ3ตัวนี้นะคะ จริงๆลูกแม่แคมป์เนี่ยมี5ตัว วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งที่ผู้กองเนี่ยได้เอาข้าวมาให้แม่แคมป์นะคะคลิปที่วิ่งตามรถเมื่อกี้ยังไม่ใช่คลิปวันสุดท้ายนะคะพอดีขอโทษด้วยวันนี้ต้องรีบทำคลิปมากคลิปอาจจะส่ง
มาเร็ววิ่งตามรถหิวเหรอ
มาดึกนะคะแล้วก็
วิ่งตามรถแม่หิวเหรอลูก
พอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอแม่แคมป์แล้วก็
ฮะ มีแต่อาหารเม็ดนะวันนี้ มา
ลูกๆเนี่ยหมายถึง
เก็บลูกเก็บมาเร็วแม่แขกอยู่นี่ลูก
ลูกๆแม่แคมป์จะมีสีขาวอยู่ 1ตัวนะคะเนี่ย
หิวเหรอวันนี้ไปกินของแม่เหรอ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้เห็นน้องตัวสีขาว
มาเดี๋ยวแม่
แล้วก็ได้เห็นน้องๆเนี่ย
โอ้น้อง
แค่3ตัวเองวันนี้นะคะแล้วกลุ่มเนี้ยวันนี้เห็นแต่พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยผู้กองก็มาตามหาน้องๆกลุ่มเนี้ยน้องทั้งหมดมี5ตัวแต่จะมีตัวที่ขาพิการเนี่ย1ตัวกับตัวที่ผอมๆ1ตัวไม่หายไปตัวสีขาวกับตัวที่อ้วนๆอีก2ตัวเนี่ยหายไปทั้ง3ตัวแล้วพอวันต่อมาเนี่ยแม่แคมป์ก็หายหน้าไปทั้งที่ตอนเนี้ยมีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อผู้กองมาว่าจะช่วยทำหมันให้แม่แคมป์กับลูกๆแม่แคมป์กลุ่มนี้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือลูกแม่แคมป์อยู่เพียงแค่2ตัวคือตัวที่พิการนะคะตัวที่พิการกับตัวที่ผอม
โดดไหมโดดได้ เสียงไอ้นี่ เดี๋ยวแม่โยน สองสามโยน
ซึ่ง บางคนที่ให้อาหารน้องๆกลุ่มนี้อยู่นะคะซึ่งเป็นลุงรปภ.ก็บอกผู้กองว่า ตอนนี้คนงานเนี่ยย้ายแคมป์คนงานไปเขาเนี่ยย้ายแคมป์ไปที่อื่นนะคะแล้วก็อาจจะอุ้มน้องหมาตัวที่อ้วนๆตัวที่สีขาวตัวที่น่ารัก3ตัวนั้นน่ะเอาไปด้วยนะคะซึ่งผู้กองเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกแย่จริงๆเลย
เร็วเร็ว
เพราะว่าเตรียมการเรื่องการทำหมันแล้ว
เร็วมีซาลาเปานะ
จริงๆถ้าหากเป็นกลุ่มคนงานเหล่านั้นน่ะซึ่ง
เร็ว โยนนะหนึ่งสองสาม
เป็นต่างด้าวด้วยหรือเปล่าผู้กองไม่แน่ใจนะคะก็
หนึ่งสองสาม
เขาเนี่ยศักยภาพในการดูแลเนี่ยมันไม่ได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะย้ายแคมป์ไปที่โน่นที่นี่สุดท้ายแล้วถ้าเขากลับบ้านเนี่ยเขาก็จะต้องทิ้งน้องๆเหล่านี้ที่เขาอุ้มไปทั้ง3ตัวนะคะผู้กองเนี่ยตอนแรกเนี่ย ตัดสินใจจะอุ้ม2ตัวนี้กลับบ้านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่ผู้กองเนี่ยทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยให้อาหารน่ะวางทิ้งแล้วก็ไปวางทิ้งแล้วก็ไปไม่ได้เคยค่อยได้สัมผัสเล่นกับเขานะคะเขาก็ยังไม่ค่อยเชื่องยังไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ผู้กองมากนักนะคะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ผู้กองรู้สึกแบบ มันเจ็บปวดหัวใจนะเวลาที่มันเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าคนดีๆคนที่พร้อมเนี่ยเอาไปเลี้ยงนะผู้กองจะไม่เป็นห่วงเลยนะคะแต่เนี่ยคือเอาไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงต่อไปในอนาคตนะคะซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็คิดว่าถ้าตัวเองมีเวลาว่างเนี่ยจะติดตามไปนะคะว่าแคมป์เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน <laughs> แล้วก็จะไปตามเอารับกลับมาถ้ารับกลับมาเนี่ยผู้กองก็ไม่มีบ้านลงอยู่ดีเอามาไว้ที่บ้านนี่ก็รับไม่ไหวแล้วนะคะก็เป็นเรื่องที่ทำให้สะเทือนใจอีกเหมือนกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามทิ้งท้ายกันไปด้วยความน่ารักของน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วนะคะแล้วก็ฝากพี่น้องนะคะถ้าท่านใดจะช่วยส่งอาหารหรือส่งทรายแมวหรือว่าส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายหรืออาหารแมวที่บ้านนะคะผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
มือนะฮะเราจะเจอร้านค้ามีข้าวตรงไหน 5 บาท10 บาทนะครับเสือ